คลิปนี้เดี๋ยวเป็นเทคนิคการเพิ่มความเร็วให้คอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ถ้าใครใช้โปรแกรมทดสอบความเร็วของฮาร์ดดิสก์แล้วนะครับ อันนี้เป็น SSD เป็น Mark นะครับ แล้วคุณเปิดมาแล้ว มันเจอ คำนี้ครับ เนี่ย มันจะเขียนว่า bad นะ pciide bad ขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่า ใน BIOS ของคุณอ่ะ มันโดนตั้งเป็น IDE อยู่ และมันทำให้ความเร็วมันช้านะครับ วิธีแก้ bad ตัวเนี้ย ก็คือ ง่ายมากครับ เป็นวิธีง่ายมาก อันนี้ผมแก้เสร็จแล้วนะ พอแก้เสร็จมันก็จะขึ้นว่า store AHCI OK นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น store AHCI OK ทั้งหมดเลย แต่ก่อนที่จะไปเช็คความเร็ว ผมพาไปแก้ก่อนนะ อันนี้เป็น PC ตั้งโต๊ะนะครับผม อันนี้ก็ลองได้ทั้งในโน้ตบุ๊กแล้วก็ PC นะ นี่เป็น PC ก่อนอื่นให้เราทำการ restart เข้า BIOS นะครับ จะปิดเครื่องหรือว่า restart เอาก็ได้ ผม restart อันนี้เป็นเมนบอร์ดของ ASUS ผมจะกด delete นะครับ เพื่อเข้าหน้า BIOS ก่อน วิธีเข้า BIOS ก็ลองหากันดูนะครับ ถ้าเป็นเมนบอร์ดรุ่นอื่นนะ อาจจะเป็น F2 ส่วนมากจะเป็น F2 กับ delete นะครับ พอเข้าหน้า BIOS เสร็จ ผมจะไปที่ Advanced Mode นะ แล้วก็ Advanced อีกทีนึงครับ จะมี รุ่นอื่นก็ลองหาดูนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของ Advanced แล้วก็ SATA Configuration ตรงนี้ คลิกเข้ามา ตอนแรกมันเป็น IDE Mode อยู่นะครับ เป็นตัวนี้ เป็น IDE Mode ให้เราเข้ามาตรงนี้เปลี่ยนจาก IDE เนี่ยเป็น AHCI Mode ครับ พอเปลี่ยนตัวนี้เสร็จ มันก็จะมีให้เราสามารถ ถ้าบางรุ่นนะก็ enable hot plug ได้ hot plug คืออะไร hot plug เนี่ยคือพอร์ต SATA ที่เราเอาไปเสียบนั่นแหละ ก็คือฮาร์ดดิสก์ที่เราไปเสียบมันก็จะโชว์ว่าฮาร์ดดิสก์ลูกนี้เสียบอยู่นะ กี่จิกกี่จิกอย่างเงี้ยนะ hot plug ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ เวลาเราสามารถถอดฮาร์ดดิสก์ออกมาโดยที่เราไม่ต้องไปปิดเครื่องได้นะครับ สามารถทำให้เครื่องมันไม่มีปัญหานะ ก็คือถอดฮาร์ดดิสก์ออกแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยอะไรประมาณนี้ อันนี้คือ hot plug นะ อันนี้ผมก็จะเปิดไว้แล้วกัน enable ไว้ แต่ผมจะไม่เปิดตัว ของตัวที่เป็น Windows นะครับ แค่นั้นเอง พอทำแบบนี้เสร็จแล้วให้กด F10 ครับ กด F10 ออก กด Save นะ กด save แล้วมันก็จะ restart นะครับ restart เข้าหน้า Windows แต่ปัญหามันจะติดอยู่ตรงที่ว่า คุณ restart มาแล้วมันจะขึ้นจอฟ้าครับ ใช่ มันจะขึ้นจอฟ้า เพราะว่าตัว Windows เนี่ย มันไม่รู้จัก driver ของ AHCI Mode นะครับ วิธีแก้ก็คือเราต้องบูตเข้า Safe Mode ก่อนนะ กลับไปเปลี่ยนเป็น IDE ก่อน อันนี้ผมจะไม่กลับไปเปลี่ยนให้ดูนะเพราะคงรู้ว่าเปลี่ยนยังไง กลับไปเปลี่ยนเป็น IDE Mode แล้วมันก็จะบูตเข้าหน้า Windows ปกติ พอมันบูตกลับคืนมา พอมันบูตกลับคืนมา ให้ไปตรงที่ System Configuration นะครับ Windows 7 หรือ Windows 10 ก็พิมพ์เหมือนกันนะ ไปที่ Start Menu พิมพ์ไปเลยว่า msconfig นะ msconfig ไอตัวนี้มันก็จะเด้งขึ้นมานะ System Configuration กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะขึ้นหน้าตัวนี้ขึ้นมา ก็คือหน้าเข้า Safe Mode นั่นแหละครับ มาตรงที่คำว่า Boot เปิด Safe Mode นะครับ แล้วก็ Apply แล้วก็กดโอเค กด Restart ในขั้นตอนเนี้ย ให้เรากลับไปเปลี่ยนใน BIOS เนี่ย ให้มันเป็น AHCI Mode นะครับ จาก IDE นะ ปัจจุบันนี้เป็น IDE อยู่ เข้า BIOS ไปเปลี่ยนเป็น AHCI Mode นะครับ กด delete ไป Advanced Mode SATA Configuration จาก IDE เนี่ย เข้ามาครับ เปลี่ยนเป็น AHCI Mode ใครจะเปิด Hot Plug หรือไม่เปิดก็แล้วแต่นะครับ ตามนั้น ทีเนี้ยมันก็จะบูตเข้าหน้า Windows ได้ กด F10 ครับ F10 แล้วก็กด Enter ครับ Save อันนี้ก็รอมันบูตนะฮะ พอมันบูตทีเนี้ยมันก็จะบูตสามารถบูตได้ แต่ว่ามันจะเป็น Safe Mode นะ ตอนเนี้ยในขั้นตอนนี้แหละ ตัว Windows อ่ะมันก็จะโหลด driver ใน Windows เองอ่ะ ให้มันรองรับกับ AHCI Mode แล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้า Safe Mode ด้านหน้าแบบนี้ ก็ ไม่ต้องสนใจครับ ก็แค่กลับไปเปลี่ยนเป็น Safe Mode ออกแค่นั้นเอง กดแล้วก็พิมพ์ msconfig เหมือนเดิม ไปที่ boot แล้วก็เอา Safe Mode ออก แล้วก็ apply โอเคครับ ไม่ต้องเข้าหน้า BIOS แล้วนะ เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็น AHCI แล้ว กด Restart แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยครับผม แล้วก็ไป test นะ เดี๋ยวไป test ความเร็วกันดู เห็นไหมคอมของคุณก็จะบูตในโหมด AHCI นะครับ ก็จะบูตเร็วกว่าเดิมนะความเร็วก็จะได้เพิ่มขึ้น โอเคทีนี้ จากไอ้ bad ที่มันติด bad อย่างเงี้ย IDE เนี่ยมันก็จะไม่ติดละอันนี้แคปจอมานะ มาเปิดอีกทีนึงมันก็จะเขียนว่าโอเคนะครับ เนี่ยจะเขียนว่าโอเคทุกได้เลยเห็นไหมครับ Store AHCI โอเค นี่ ผมจะลอง test ได้ของ Windows เองนะครับ 128 GB SSD อ่ะ จะไม่ test 4K นะแค่ test ความเร็วอ่านเขียนเฉยๆติ๊กเฉพาะอันแรกก็พอ กด Start ครับ นี่ผมกำลัง test ความเร็วจากน้อยๆนะก็จะเพิ่มขึ้น กว่าเดิมนะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ถ้า test เนี่ยแนะนำให้ test ประมาณสักสองสามรอบนะครับ เพื่อให้แน่ชัดในค่าที่มันแบบสมบูรณ์นะถ้า test ทีเดียวมันอาจจะไม่